ตอนนี้พ่อนาคก็ ใกล้จะถึงโบสถ์แล้วนะครับผมนะฮะ ได้ยินเสียง แตรวงใกล้เข้ามาเรื่อยแล้วนะฮะ อาจจะช้านิดหน่อยนะครับประชาชนทั่วโลกนะครับ คนแน่นมากนะครับผม พ่อนาคก็ ทำการ อุปสมบทในวันนี้นะครับผม วัดหนองพลับ ตำบลแสนตอ อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ประชามหาชนก็เยอะแน่นขนาดไปหมดเลยครับมีทั้งร้านค้าร้านอะไรต่ออะไรเข้ามาขายกันเยอะแยะนะฮะ มีทั้งลูกโป่งมีทั้งของเล่นมีทั้งไก่ย่างนะครับ เยอะแยะนะครับ ก็ ช่อง YouTube ดังไกลทั่วโลก ทั้ง3ช่อง ครับช่องที่1ก็ สำรวยพาเพลิน ช่องที่2ก็รวยจันทนา ช่องที่3ก็รวยทั่วโลกนะครับ ประจำ ที่ หมู่ที่3หรือหมู่ที่1ฮะที่ท่ามะกานะครับตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ YouTube อยู่ที่นู่นนะครับผมนะ ได้มาทำการ บวชพ่อนาค ร่วมบวชพ่อนาค ที่วัด หนองพลับ ตำบลแสนตออำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อบวชในเช้าวันนี้นะครับ ก็เพื่อความสุขความเจริญของบรรดาพ่อแม่พี่น้องชาวประชามหาชนทั่วโลก นะครับผม ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงร่างกาย ครับร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงกันทั่วทั้งแผ่นดินทั่วฟ้าทั่วแผ่นดินนะครับ แล้วก็ รักใคร่สามัคคีปรองดอง รักพ่อรักแม่รักครูบาอาจารย์รักพี่รักน้องรักปู่ย่าตายายนะครับ แล้วก็รักตัวเองด้วยนะฮะ รักพระรักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์ รักพระราชินีรักพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ นะครับปรองดองกันนะครับรักใคร่สามัคคีกันทั้งแผ่นดินเลยนะครับ ก็ YouTube ก็จะถ่ายให้ดูเป็นวิทยาทาน และความบันเทิง ความสนุกสนานรื่นเริง เพื่อเด็กๆทุกหลังคาเรือนทั่วโลกนะครับ ตอนนี้พ่อนาคก็ยังไม่ถึงนะได้ยินเสียงมาไกลๆเลยครับ <laughs> เพราะว่า ม้าเยอะนะครับผม สงสัยจะติดม้าทางนู้นนะฮะม้าขี่ได้นะ ครับตอนนี้ YouTube ก็ถ่ายไม่ค่อยจะถูกแล้วคนมันแน่นอ้อมล้อมไปหมดเลยนะครับประชามหาชน ทั่วแดนนะฮะ
เขาชอบเล่นกันเรื่องพ่อหนู แต่เดี๋ยวพอบวชโมโหขึ้นมาก็เอ็ด
ถ่ายให้ประชาชน ดูเป็นวิทยาทานและความบันเทิงเพื่อเด็กๆเท่านั้นนะครับ รักใคร่สามัคคีปองดองรักชาติรักศาสนารักพระเจ้าอยู่หัว รักพระราชินีรักพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์รักใคร่สามัคคีปองดอง กันไว้นะครับผมมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้นะครับ นั่นแน่มีอะไรมันลอยอยู่ข้างบน <laughs> เพิ่งจะเห็นนะ <laughs> โดรนเขาเรียกว่าโดรนใช่ไหม <laughs> ตอนนี้โดรนกำลัง วิ่งอยู่บนท้องฟ้านะครับผมเพื่อมาร่วมงานบวชนะครับนะ ประชาชนทั้งแผ่นดินทั่วโลกทุกหลังคาเรือนไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวประเทศเขมรประเทศกัมพูชา ประเทศพม่า หรือทุกๆประเทศนะครับสหรัฐอเมริกายุโรป ก็ขอเชิญนะครับผม ครับตอนนี้ประชามหาชนแน่นมากเลยครับช่างภาพทางช่างภาพแล้วก็ทุกๆช่างนะครับผมก็ไม่รู้ว่าภาพอะไรบ้างนะ มาร่วมช่วยงานกัน นะฮะผู้สื่อข่าวนะฮะมวลชน